สวัสดีครับ วันนี้พี่เต้จะมารีวิวนะครับ Nike ตัวใหม่ครับ เป็น Tiempo อ้าวพูม่ามาทำอะไรนี่ลูกหืโอ้ยพูม่านะฮะ เอาแมวเซเลบนะฮะ โอเค ใช่ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ นะครับ นี่ครับตัวนี้เลย Nike Tiempo Legend นะครับผม Generation หก นะครับ Gen หก นะครับผม นะฮะ หยิบออกมาดูกันเลยนะครับ พี่เต้จะหมุนให้ดูรอบๆก่อนนะครับ แล้วมาดูอีกข้างหนึ่ง มีคำว่า Tiempo นะฮะ Nike Tiempo นะครับ โอ้โห พื้นก็มีลูกเล่นนะครับผม และในกล่องมีอะไรอีก โอ้โห มีถุงนะครับ Tiempo แถมเหมือนเดิมนะครับ เป็นถุง sling bag นะฮะ หูรูดนะครับผม นะฮะ โอเค ด้านหลังเป็นยังไง อ้าวเป็นตาไนกี้เหมือนเดิม นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูว่าตัวนี้มันให้อะไรพิเศษมาบ้างนะครับ ไปชมกันเลย ผ่านมาแล้ว ยี่สิบ ปีนะครับ Tiempo Legend หก นะครับ ก็ยังครองใจของเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบรองเท้าหนังแท้นะครับ สไตล์เท่ๆนะครับ แถบตาถูกเนี่ยนะครับ อ่าฮะ ตัวนี้ก็มาเป็น Generation ที่ หก นะครับ Nike Tiempo Generation หก นะครับ ก็ ยังคงนะครับ เป็นหนังจิงโจ้เหมือนเดิมนะครับ เกรดพรีเมียมนะครับ รอบนี้นุ่มครับ เอ๊ะ แต่รอบนี้หน้าตาแปลกๆไปนะครับ นะฮะ สังเกตได้ว่าตะเข็บมันหายไป หายไปไหน มีแค่สองจุดเองไว้ล้างโครงรองเท้านะครับผม อ่ะ มาดูตัวเก่าเนี่ย โอ้โห ตะเข็บเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ Legend ห้า นะครับ แต่ซีรีส์นี้ครับเขามีเหตุผลนะครับ ตัวนี้ครับสาเหตุที่ตะเข็บหายไปน้อยลง แต่ไม่ถึงหายไปเสมอไปครับ มีน้อยลงนั่นเองนะฮะ เพื่อไม่โคลนนะครับ มันซึมเข้าไปตามรูครับเพื่อนๆนะฮะ ตามรูที่อยู่ตามนี่นี่นี่ตามรูนะฮะ ที่อยู่ตามตะเข็บ ไม่เข้าไปถึงโคลนพวกน้ำพวกอะไรเข้าไปถึงตัวเท้าเพื่อน แต่ก็จะมีบ้างแต่จะน้อยลงนะครับ ไม่ใช่บอกว่าจะไม่มีเสมอไป เพราะมันจะมี ตะเข็บล้างล้างอยู่ตรงช่วงโครงกลางเท้านะครับ แต่ตัวนี้นะครับสังเกตว่าพี่มันเหมือนเพียวสามจังเลยอ่ะแต่ไม่เหมือนหรอกคล้ายๆเลยนะฮะทรงก็จะเหมือนพวก Nike Super Regular ของญี่ปุ่นนิดๆนะฮะ มีอารมณ์ Nike Super เล็กเน็ตนิดหน่อยนะครับผม นะฮะ แล้วก็ตรงช่วงโครงครับที่เขาอัดด้านในจะเป็นโฟมครับอัดด้วยสุญญากาศนะครับ เพื่อรักษาโครงเท้าตรงกลางจะเป็นตะข่ายนะครับ เพื่อล็อกโครงเท้าเพื่อนๆนะฮะให้อยู่ทรงนะครับผมและส่วนด้านหน้าจะเป็นโครงคาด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 อยู่ตรงประมาณสามเส้นนะครับ นะฮะ อยู่คาดอยู่ประมาณสามเส้นนะครับผมนะฮะจะเป็น ช่วยนะครับช่วยในการเพื่อนๆนะฮะสัมผัสบอลนะครับให้มันอยู่กับหน้าเท้า ยิ่งขึ้นนะครับผม และในส่วนของลิ้นตัวนี้นะครับก็ยังทรงคงเอกลักษณ์นะครับคลาสสิกแต่ว่าเขาผนึกกันไว้นะครับเหมือนพวกเอ่อ Mercurial Vapor เลยเหมือนพวก Hypervenom เลยนะครับเพื่อให้รองเท้าเนี่ยล็อกกระชับทรงรองเท้ามากขึ้นแล้วก็ เอ่อลบรบกวนการเลี้ยงบอลให้น้อยที่สุดและยิงหลังเท้าได้เต็มขึ้นนะครับ นะฮะ ในส่วนของส้นนะครับก็จะเป็นหนังสังเคราะห์ครับ นะฮะหนังสังเคราะห์ที่ขาดไม่ได้เลยคือ เอ ซี ซี นะฮะอ่าโฟกัสหน่อยเร็วโฟกัสได้ไวหน่อยเร็วโอเค เอ ซี ซี All Condition Control นะครับผมก็จะเคลือบอยู่บนรองเท้า Nike Tiempo รุ่นนี้ด้วยนะครับเป็นเทคโนโลยีนะครับที่ใช้ต่อเนื่องนะครับ มาตั้งแต่ Tiempo Legend เอ่อ Legend สี่เลยนะครับสีฟ้าสีแรกที่เขาเริ่มใช้ครับเทคโนโลยีแหวกน้ำนะครับหมายถึงแหวกน้ำครับรองเท้านะฮะเวลาฝนตกนะครับเรายิงเราเลี้ยงบอลนะฮะมันจะไม่ลื่นหลุดจากหน้าเท้านะครับมันช่วย ลดการจับตัวของหยดน้ำบนพื้นผิวของรองเท้านะครับมันก็จะไหลออกไปเลยนะครับเล่นได้ทุกสภาพอากาศนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมนะครับจะมีโลโก้เล็กๆนะครับเชื่อมว่าตัวนี้เป็นหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียมที่อยู่ด้านหน้า <laughs> อ๋อไม่ใช่ทำเสียงหล่อนิดหน่อยนะครับอ่าที่มีความนุ่มนะครับแล้วก็เรื่อง First Touch ฟุตบอลเนี่ยเอ่อให้เขาเป็นที่หนึ่งเลยนะครับเรื่องหนังจิงโจ้นะครับและความเบานะฮะส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับแล้วก็ลดอัตราการอุ้มน้ำนะครับแล้วก็จะเป็นโครงเท่ๆหล่อขึ้นรูปนะครับ สวยงามเลยและด้านในจะเป็น Inner Heel Cup นะครับเกาะอยู่ด้านในเหมือนเดิมโอ้โหแล้วก็ตาโลโก้ของ Tiempo นะฮะก็มีความเท่ขึ้นนะครับ <laughs> อัดไปเลยนะครับไม่ใช่การสกรีนนะครับเป็นการอัดนะครับด้วยตราโลโก้หรูหราเลยทีเดียว นะครับผมในส่วนของแผ่นรองด้านในนะครับขอแกะหน่อยนะฮะ แผ่นรองด้านในนะครับก็ยังเป็นเอ่อ อี วี เอ โฟม และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโฟกัสหน่อยโพลอนนะครับผมช่วยซับแรงกระแทกช่วงส้นและช่วงฝ่าเท้านะครับก็เวลาเพื่อนๆกระโดดนะฮะ ซับแรงกระแทกได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมและด้านในนะครับมาดูนะฮะก็จะเป็นเอ่อวัสดุแบบ เป็นเหมือนนะฮะพวกไมโครไฟเบอร์นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันอุ้มอยู่มากนะครับจะไม่ใช่ส่วนของกำมะหยี่นะครับนะฮะถ้าเป็นกำมะหยี่จะอมน้ำแต่สบายแต่ถ้าเป็นพวกเอ่อพลาสติกนะครับหนังสังเคราะห์มันก็จะไม่อมก็จะไม่อมน้ำนะครับผม มาที่ส่วนชุดพื้นนะครับที่ขาดไม่ได้เลยครับดูส่วนของหัวนะครับเป็นเทคโนโลยีนะครับที่นักวิทยาศาสตร์ไนกี้นะครับได้คิดค้นว่าเอ่อดูตามสรีระของคนเราเนี่ยเวลาจะวิ่งออกตัวเนี่ยก็จะใช้นิ้วโป้งนะครับจิกลงไปก่อนนะครับช่วยจิกออกตัวได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็จะมีแถบ ปุ่มช่วยในการเบรกด้วยนะฮะอยู่ตรงกลางและปุ่มด้านหน้ายังเป็นชุดปุ่มกลมนะครับปุ่มด้านหลังยังเป็นเอ่อปุ่มเอ่อของใบมีดนะครับ นะฮะช่วยในการยืนวางเท้าได้แน่นขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีก้านตรงกลางเท้านะครับ ช่วยเวลาเพื่อนๆออกตัวมันก็จะดีดช่วยดีดแล้วก็ออกตัวได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ยังบะตรงกลางไว้นะครับ เพื่อให้งอได้ตามสรีระเท้าของเพื่อนๆนะครับ วัสดุก็ยังเป็นไนลอนผสม ที พี ยู นะครับนะฮะก็มีความยืดหยุ่นสูงนะฮะ มากๆนะครับ และปุ่มด้านหน้าปุ่มกลมนะฮะด้านในก็จะสั้นกว่าด้านนอก เพื่อให้ตรงกับลักษณะกายภาพเท้าของเพื่อนๆนะครับ เวลาวิ่งเบรกด้านข้างปุ่มที่สูงกว่ามันก็ช่วยยันยันไว้นะครับ ไม่ให้ข้อเท้าพลิกนั่นเองนะครับ ส่วนด้านในก็จะสั้นนะครับ มันก็จะลักษณะปุ่มนี้จะลอยๆหน่อย ปุ่มข้างล่างมันจะสั้นๆหน่อยนะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมครับหญ้าจริงหญ้าเทียมเล่นได้หมดครับนะฮะ แล้วปุ่มเป็นลักษณะหลอดตานทนด้วยนะครับผม ในส่วนของน้ำหนักนะครับ จะน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ Nike Tiempo Legend เนี่ยครับ Legend ภาคหกเนี่ยฮะ โอ้โห มีลูกเล่นด้วยนะฮะ สวยงาม Legend หกเนี่ยน้ำหนักจะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันเลยดีกว่านะครับ ครับ เราจะมาชั่งน้ำหนักนะครับของเจ้า Nike Tiempo Legend Generation ที่ หก นะครับ ในไซส์นะครับ แปดครึ่ง ยู เอส เจ็ดครึ่ง ยู เค นะครับ สี่สิบสอง สองหกห้า เจ พี นะครับ ไซส์ที่ใช้กันประจำนะครับ สองร้อยสี่สิบ กรัม โอ้โห ก็น้ำหนักกลางๆนะครับ ก็อย่างว่าครับรองเท้าหนังก็ต้องมีน้ำหนักกันบ้างนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ไป test feeling การสวมใส่นะครับ ว่าสวมใส่ครั้งแรกเนี่ย touching เอ่อความนุ่มนะครับ จะเป็นอย่างที่พี่เต้คิดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็ไปลองสัมผัสสวมใส่กันเลย ครับเพื่อนๆครับ อยู่ในเท้าของพี่เต้เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าใส่สบายกว่าตัว Legend ห้า เยอะเลยครับ แต่ว่าเวลาตอนใส่นะครับจะติดช่วงกลางหน่อย เพราะว่าตัวนี้มันเป็นดีไซน์ไม่มีลิ้นนะฮะ มันก็จะติดล็อกเท้าเพื่อนๆนิดนึง นะครับผม เวลาตอนใส่ก็ต้องคลี่เชือกออกเยอะๆหน่อยนะครับ มันใส่ลำบากนิดนึง แต่ว่าเมื่อใส่ไปแล้วนะ โอ้โห สบายมาก โค้งเท้านะฮะ พี่เต้ประทับใจมากคือ ยืด ได้ตามเท้าเลยนะฮะ ต่างจาก Legend ห้า Legend ห้านี่โอ้โห จะบีบข้างๆ แต่ถ้า Legend หกเนี่ย เวลาใส่ไปปุ๊บ ยืดสบายตามเท้าเลยครับ คนเท้ากว้างนะครับ สบายนะครับ พี่เต้ก็จะใช้ไซส์เดิมนะครับ เก้าครึ่ง เพื่อเช็คว่ารองเท้าตัวนี้มันจะ over หรือ under นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วนะครับ นิ้วโป้งพี่เต้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เต้กดให้ดูนะครับ ถอยหลังสุดนะฮะ ก็จะเหลือด้านหน้านิดนึงนะฮะ นิดเดียว นะครับ ไม่มากนะครับ ก็จะเหลือนิดนึงนะฮะ นิ้วโป้งจะอยู่ในส่วนของตรงนี้พอดีนะฮะ เนี่ยที่เต้จิกลงไป นะครับผม ที่เต้ใช้เท้าขวาเท้าถนัดเป็นหลักนะฮะ ด้านหน้าก็จะเหลือนิดนึงนะครับผม ก็ขยับปลายนิ้วขึ้นลงได้สบายนะครับ ไม่ยันเหมือน Legend ห้านะครับ แล้วก็การงอตัวนะครับ ชุดพื้นก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่า ตัวเนี้ยก็ยังมีนะครับ เวลาไปเจอพื้นแข็งนะครับ มันก็จะปุ่มมันก็จะ ดันเล็กน้อยนะครับนะฮะ นี่ฮะในส่วนของปุ่มที่สูงกว่ามันก็จะดันนะครับ ช่วงด้านนอก แต่ว่าข้อดีคือเวลาเราเบรกด้านข้างมันจะช่วย มันจะช่วยเนี่ยฮะเบรกด้านข้าง มันจะช่วยล็อกนะฮะรู้สึกว่ายืนก็ยืนได้เต็มเท้านะครับ ในเรื่องของการกระโดดนะฮะ ช่วงส้นพื้นโพลอนก็ซับแรงกระแทกได้ดีนะครับ แล้วก็การหมุนกลับตัวนะฮะถ้าเราอยู่ปลายเท้า นะฮะมันก็จะหมุนกลับตัวได้คล่องตัวขึ้นนะครับ บอกได้คำเดียวว่า Tiempo รุ่นนี้นะครับ ดึงความมั่นใจของคนเท้ากว้าง ให้กลับมาใส่ได้อีกทีนะครับนะฮะเท้าเรียวเท้ากว้างใส่ได้หมดครับ บอกได้เลยว่าใส่สบายมากครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับเพื่อนๆต้องมาลองนะครับ ที่ร้าน Kick Shop นะครับใครอยากมาลองนะครับ ก็มาที่ร้านของเราได้เลยนะครับ อยู่ในค่ายทหารรอหนึ่งพันหนึ่งรอนะครับ แล้วก็ ส่วนใครนะครับ อยากจะติดต่อนะครับ เข้ามาก่อนนะครับ ด้านล่างนี้เลยครับ เหมือนเดิมครับผม ครับวันนี้พี่เต้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ